สิบ สายพันธุ์สุนัขที่คนนิยมเลี้ยงมากที่สุด หนึ่ง ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ Labrador Retriever ใจดีฉลาดฝึกง่ายเข้ากับเด็กและสัตว์อื่นได้ดีครับ สอง Golden Retriever Golden Retriever สุภาพขี้เล่นจงรักภักดีเหมาะกับครอบครัวและเด็กครับ สาม ปอมเมอเรเนียน พอมเมอเรเนียน ตัวเล็กขนฟูร่าเริงขี้อ้อนเลี้ยงง่ายในบ้านครับ สี่ ชิวาวา ชิวาวาตัวจิ๋วแต่ใจใหญ่ร่าเริงฉลาดชื่อสัตว์กับเจ้าของมากครับ ห้า ชิสุ ชิสขี้เล่นใจเย็นรักสงบเหมาะกับผู้สูงวัยและอยู่ในคอนโดครับ หก ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนฮัสกี้รูปร่างสวยเท่แข็งแรงร่าเริงชอบวิ่ง เหมาะกับคนที่มีเวลาพาออกกำลังกายครับ เจ็ด บีเกิล บีเกิลน่ารักขี้เล่นเข้ากับเด็กเก่งเหมาะกับครอบครัวครับ แปด พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลฉลาดมาก ไม่ค่อยผลัดขนมีให้เลือกหลายขนาดขี้เล่นเป็นมิตรครับ เก้า บูลด็อก บูลด็อก หน้าเหวี่ยงแต่ใจดีนิสัยขี้อ้อน รักสงบ ไม่ต้องออกกำลังกายมากครับ สิบ แจ็ครัสเซล แจ็ครัสเซลเทริอาร์กระฉับกระเฉงฉลาดแสนซนแต่รักเจ้าของมาก เหมาะกับคนที่ชอบความ active ครับ เรียบเรียงโดยอาจารย์บัวหอม